ปุ๋ยมึงมาไม่ได้ได้ปุ๋ยได้ไปเออแล้วลืม
เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมไดวิซิลกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้
ลืมนึกบอกให้เอาใส่ถุงหย่อนมาก็มะม่วงด้วย
คนคุยโทรศัพท์อยู่เพราะฉะนั้นจะต้องไอเนี้ยเดี๋ยวจะแอบที่หนึ่ง แอบที่หนึ่งอะโอ้ย
เออ
มียุงด้วยนะระวังด้วยโอ้ย
มันก็ลืมนี่เพิ่งมานึกได้เลยพูดพูดแล้วก็นึกได้
อะไรกันแหละ พูดพูดถึงถ้าว่าถ้าว่ามียุงอะ เสียงก็ดังด้วยแหละ
อืมมันโทรมามันบอกว่ามีมีมะม่วงอยู่สามถุงเอาไหม
พูดถึงเรื่องการที่เรา เปิดไว้ก่อน เนี่ยเราไม่ต้องปิด
งวดนี้มันเอาไอ้ร้อยยี่สิบนะบอกโอ้โห
ได้สองหมื่นห้าบาท หมื่น
กูตาบอกลูกค้ายังไม่เจอเขาเลยเนี่ย
อีกหมื่นหนึ่ง ได้อีกหมื่นหนึ่งมา
วันนั้นมาปุ๊บมันก็ถามแล้วพี่เซิร์ชมีมะม่วงมาไหมบอกโอ้ปีนี้ไม่มีเลยบอกเขา
มาที่เดิม เออตอนนี้เราได้ เราได้ สองอัน
เขาก็เลยไม่ไม่ผ่านมาอีกอย่างเงี้ยยังรอเขา
ผมจะเริ่มอันเนี้ย
ผลเขาก็ชอบ
อีกตั้งนานก็แข่งได้หมด
แต่นี่เราไปบอกเขาตอนแรกบอกปีนี้ไม่มี
จะจะเอาโปเช่โปเช่มันเบาแล้วเนี่ย
เนี่ยแล้วอยู่ๆมาบอกโอ้โหมีสามถุงก็เลยบอกเออเออลองส่งมาก็แล้วกัน
ตอนเนี้ย รอบต่อไปผมจะ
มันบอกปีนี้เอา
ผมจะ ดูน้ำหนัก น้ำหนักกับแรงม้า
อืมไอตอนมาก็ลืมมันจะลืมเอาบอก
รถที่เบาที่สุดผมจะไม่เอาผมจะเอารถที่แรงและก็เบา
งั้น
เนื่องจากสาม
เดี๋ยวนั้นเขาก็พูดพูดอยู่สั่ง
สี่ห้าคันอะ เนี่ยสามคนเองเหรอ
ลูกค้าจะมาเอาส่ง
เดี๋ยวดิเอา
เขาก็ฝาก
แล้วอีกแล้วอีกประมาณห้าคนไปไหนเนี่ยโอ้โห อีกห้าคนไปหายซะ
แต่นี้เดี๋ยวก็รอเขาแต่เมื่อเช้าเอาลองมา
หายซะเฉยเลย โห
แหวนไปขาย
หรือจะมีคนเข้ามา ที่เขารอเนี่ย
แต่ก็ต้องขายเหมือนเดิมสามถุงห้าสิบ
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย มีอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้สักอย่างอ่า
แล้ว มันก็จะได้ถ้าขายแค่หน่อยมันไม่ได้
มาว่าไลฟ์สดนะถ้าใคร ถ้าใครอยากดูให้จบอ่ะ ก็
อืม
ก็อย่าลืมดูให้จบนะสามคลิปด้วยนะ
เนี่ยมันบอกว่าเหมือนกับถั่ว
เมื่อวานอ่ะ
มันบอกว่าพอบอกว่าเท่านี้แล้วจะไปบอกแพงอีกไม่ได้ บอกเหมือนน้ำเหมือนกันเนี่ยจะไปลดขวดยังไม่ได้เลย
เนี่ยมาแล้ว
เออถ้าอีไหนนั่นแล้วเนี่ยพอเรา
ไป
ไปซื้อขวดเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนแบบ
สองคนเองเหรอ มีคนหนึ่งกากสัก
ฝาปิดหรือเปลี่ยนอย่างดีอย่างนั้นนะไม่ได้เลย
กากสักหน่อย
เขาบอก
สูป้าด้วย ไปแล้ว ไปแซงชนะแซงชนะ เอ้ย แซงไปแล้ว ตอนนี้เขาแซงไปแล้วเอ๊ะเจ๊กอะ เจ๊กซุปป้า ไอ้เขาดีด้วย ตอนนี้ผมไม่อยากดิฟเลยเพราะผมอยากชนะอย่างเดียว มีรอยมือที่รถคันนั้น ไปโอ้เอ้ยแซงไปแล้ว รถคันนั้นมันแบบมันอยู่โค้งๆหนักๆมันดิฟด้วย ไป
ผม
ไป ไป ไปแล้วโอ้นำเขามาสกไกลเลยโอ้โห เป็นไงล่ะสองพัน ซูเปอร์สู้ฉันไม่ได้หรอก ซูเปอร์มันเบานะนะ พอเช่ดิผมแต่งมาวิ่งได้สักสี่ร้อยเลยโอ้โหแต่จริงๆอ่ะพอเช่ก็น่าจะเท่ากับไอ้ซูเปอร์อยู่ตอนเริ่มต้นมา แต่ผมแต่งมาถึงสี่ร้อยแล้วซูเปอร์ยังตามไม่ทันอยู่เลย คันสีดำแล้วก็มีรอยมือแบะอยู่ เนี่ยโอ้ เบรกยากหน่อยๆโอ้ย ได้เบรกนะ โอ้เขาตามมาทันแล้วเฮ้ยเขารีบไปอยู่ตรงนั้นอยู่ค่ะ เนี่ยถ้าผมถ้าเป็นผมเบรกอะผมเบรกหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยอะ ผมก็ชนะแล้ว แต่เขาดิฟด้วยนะ การดิฟอะคืออาจการที่ทำให้แพ้ได้ เฮ้ยเขาตามมาทันแล้วตอนนี้ แล้วเอ้าไม่โดนแซงเดี๋ยวดิ ตายแล้ว เอ้ยยังดีนะ การทำเวลาที่ทำไม่ถึงสิบห้านานมากกว่าถึงกว่าจะถึงจุดอะเป็นกิโลกิโลเลยอะไปอะ โอ้ยตามเขาทันแล้วตอนนี้ตามเริ่มตามเขาทันแล้วไปขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยตอนนี้ ไปนู่นแล้วน่ะ พอเช่ยังสู้สู้สปายังไม่ได้เลยตอนนี้ผมต้องซิ่งก่อนละ ไปละไป ไปละ ซิ่งแล้ว เนี่ยเห็นสปาแล้วข้างหน้า เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ระวังหน่อยนะเห็นนะ อ่าระวังหน่อยนะถ้าจะถ้าจะได้ที่หนึ่งอยากได้ที่หนึ่งระวังหน่อยนะ เนี่ยผมต้องรีบซิ่งเลยเพราะผมอยากได้ที่หนึ่งมาก เห็นยังเห็นทางยัง เอ้ยเริ่มเห็นแล้วมั้งเนี่ย ไปนู่นเลย เป็นทางตรงอ่ะผมซิ่งเลยนะ สองร้อยแล้วเนี่ย เห็นแล้วมาแล้ว มาแล้วสายสี่มาแล้วจะรถเบาเลยค่อนข้าง เนี่ยรถเบายังเยอะเลยเพราะถูกยากถ้าถูกยากไอ เป็นการที่ทำนี่ ไปไปนู่นแล้ว เบรกนิดนึงไป เราจะไปนู่นแล้วนะ ไป ได้แล้ว แข่งกันสองคน ที่ข้ามมาไปสักไกล ไปแล้ว ไปแล้วไปรอใครแล้ว เนี่ยอยู่ที่โหลนะเพราะการสิ้นสุดอะมีแค่สองคนเองลาลาไปหนึ่งเหลือสอง แล้ว คนคนเขาจะคอมเมนต์ว่าพี่ทำไมไม่ซิ่งต่อล่ะชนก็ไม่เป็นไรฮ่า ไป ไปเจอแล้ว ต้องเบาหน่อยลงหน่อย ไป โอ้ยโอ้ยเข้ายาก ยังไม่จบนะยังไม่จบนะ มาแล้วโอ้ยเริ่มเจอแล้วตอนนี้เริ่มเจอแล้ว เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเจอแล้วเจอแล้ว เนี่ยเริ่มเจอแล้ว เฮ้ยนั่งไงเจอแล้วนั่งไงโอ้ยนั่งไงใกล้มากตรงนี้ สุดมาก ไป โอ้ข้างหน้าเจอแล้ว สักหน่อยดีเฮ้ยอีกห้าจุดนะโอ้ เจอสักหน่อยดีกว่า คันนั้นอาจแม็กแล้วก็ได้ เพราะคันนั้นมาเบาแล้ว ไป ไป โอ้ยซิ่งก่อนซิ่งก่อนซิ่งไปเลย โอ้ยเริ่มเริ่มตามไม่ทันแล้วเนี่ยกิโลแล้วมั้งเนี่ย เขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็น จี พี เอส แล้วเขาอยู่นู่นเห็น แต่ว่าเขาแม็กแล้วเนี่ยมีสิทธิ์แซงได้แม็กแล้วอะถ้าเขาแม็ก เฮ้ย จะตามคันนั้นแล้วเนี่ย ไปซิ่งเลย ซิ่งไปเลยตามย่าง โอ้ยเขาซิ่งอยู่นะเขาซิ่งอยู่นะตอนนี้ เฮ้ยเขาเริ่มแตกตัวแล้ว ซิ่งไปเลยโอ้ย เริ่มเห็นเขาแล้ว เขาเบา เบาเขาไหมเนี่ย เฮ้ยเขาเข้าเส้นชัยไปแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้ว ได้เขาเข้าเส้นชัยไปแล้ว ไม่นะเขาเข้าไปทำไมเนี่ย โบเชกาก โบเชกากทำไมนะ นะ นั่งหลีกแอร์อยู่ตรงเนี้ย โอ้ ใช้เวลาต่างกันกันนิดเดียวเลยเจ็ดนาทีเหมือนกันอะ ตอนเนี้ยถ้าเขามากันเยอะอะ ผมอาจทำได้ นิดหน่อย ผมอาจทำได้ โอ้ยแล้วงานนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยผมอยากทำแข่งรถชนะแข่งรถให้ได้ มาต้องเอาชนะให้ได้หนึ่งครั้งครั้งเดียว ขอครั้งเดียว เอ้ยได้รับอีกใบเดียว เนี่ย ขอ บี เอ็ม หนึ่งอันเพื่อจะเอาไปชนะตู้คอนเทนเนอร์ ไม่ได้สักหน่อย ยอมรับแล้วจะยอมรับไปทำไมอ๋อรู้แล้วนี่ไงมีสิทธิ์ได้ได้ เพราะถ้าอยู่อยู่ไปนานๆ เนี่ย แล้วจะขายแล้วจะเอามาทำไม เมื่อที่ละเมื่อที่เมื่อที่จะไม่มีอ่ะนี่อันนี้ นะแข่งเหมือนเดิม เอ้ย เย้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วระดับรถ สูงขึ้นได้แล้วเอ้ยยกเลิกก่อนยกเลิกก่อนเดี๋ยวดิ ยกเลิกก่อนไปนะ ปรับแต่งก่อน ปรับแต่งให้สูงกว่าเดิม นี้ไม่ได้มีอะไร อันนี้ปรับสติภาพ ที่สูงได้ ค่าสองสามไม่ได้ อันนี้ เออ อาร์ ดับเบิลยู ดี ได้ ได้แล้วสอง ไปละลื่นลั่นไปเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็เลิกก่อน มาดู ออดี้เบาสุดหรือจะเอามาแข่ง เอาอันนี้แล้วกันแข่งน้ำสูงน่ะ เออพอได้ เขียวขจี้คืออะไรอะ แร่เขียวขจี้ เป็นยังไง น้ำหนักเบาลงเยอะขึ้นแล้วไปเตรียมตัว โอ้ มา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  ค่ะมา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 เนี่ยมีคนชื่อมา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  แล้วจะเรียกมาทำไมเนี่ย มาเล่นกันเหรอ มีคนเรียกผมมาด้วยมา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 อีกคนมาไหมไม่มา เอ้ยหรือเจอระดับแรงโอ้ยลาโบกินี่จะสู้ได้ไหมเนี่ย เอ้ยยังไงก็สู้ได้อยู่แล้วไป โอ้ย บาย นี่ไงเบียดเบียด ไป เห็นไหม ลาโบกินี่ยังสู้ไม่ได้เลยดูดิดูหลังดิเนี่ยสิบสี่เมตรสิบหกเมตรแล้ว เริ่มแรงแล้วมั้ง เฮ้ยสูสีนะสูสีนะลาโบกินี่อ่ะ เซเลนก่อนแล้วก็ อ่า เฮ้ยอันนี้ขับดีกว่าเดิมนะเนี่ยมาแรงไหม เฮ้ยโบเช่แรงแล้ว ลงตามไปแล้วบาย โอ้ระบบนี้สู้ไปสกายแล้วสู้ แล้วเริ่มใกล้แล้วเริ่มใกล้แล้วตอนนี้ โอ้โดนอีกคันแซงไปนู่นเลย ไปแล้ว โอ้ โดนอีกคันกระเด็นไปนู่นเลยอีกคันกระเด็นไปนู่นเลยคันเมื่อกี้ผมแซง เฮ้ยหรืออยู่ข้างหลังกันหมด ส่วนผมกับแลมโบกินี่อยู่กันใกล้มาก ตอนนี้เริ่มจะแซงได้แล้วเพราะ ยังไม่แม็กด้วยคันนั้นเริ่มจะแม็กแล้วแหละคันนั้น ไปซิ่งเลยนะ ไกลมากนะไกลมากนะใช่ไหม ไกลมากนักเหรอ ไปดูด้วย อ่า โหยคันเสียงดังมากเลยโอ้ยอยู่ใกล้ผมเลยช่วยด้วยโอ้ ไป ไป ขอให้ไกลๆจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียง ไปเสียงเลย เฮ้ยเสียงเหมือนใกล้อยู่นะเฮ้ยมาแล้วเขามาแล้ว มาแล้ว โอ้ นี่แน่โอ้ยถอยหลังเหรอ คันไปนู่นแล้วนะ ตู้ที่สองเหมือนเดิม คันไปนู่นเพราะเพราะผมถอยหลังได้ถอยหลัง เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าเจอแล้ว นั่นไงข้างหน้าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ่า ซิ่งก่อนซิ่งก่อน โอ้ยตุ้มไปแล้ว เมื่อกี้ผมเจอไปนิดเดียวเองนะแล้วก็ไปไกลๆนู่นเลย โอ้ยจะแม็กเนี่ยไป พอยแม็ก โอ้ยเขาตามตันแล้ว ไม่ใครไม่สน เฮ้ยซื้อไม่ได้หรอกไอ้เจ้าบอกรถเต็ม ตอนเนี้ยเติมแรงแล้วเติมแรงมาละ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  โอ้ เอ้ยแต่แต่ยังควบคุมได้ดีนะเวลาโค้งอะไป ไป แล้ว เริ่มไกล เห็นแล้ว เมื่อกี้เนี่ยดีนะรถรถเขาอยู่ไหน ไปแล้ว ไปแล้วแข่งอีกรอบนึง ไอ้ดีในการแข่งนะเราผมชอบดิ หรือเอาลงหรือเอาลงรถรถรถใหม่รถคันใหม่ นะเอา ใช้นี่ในการแตะ กับปิด ใช้ ใช้นิ้วในการแตะ ไอ้ครั้งเขาจะให้ทำอะไร ดูดิ ดูงานหน่อย งานเขามีอะไรให้คะแนนดิฟชนะ ชนะสามอ๋อเลยมา มาไปที่เดิมกัน ที่เดิม ใช้คันเดิม หรือจะแข่งคนเดียวและชนะคนเดียวแล้วก็คงดีใจมากแหละ ตอนนี้ผมทายคานสูงนะ เพราะผมปรับสูงเยอะเกินนะ ฟอร์ดมัสแตงไม่ค่อยสูงนะ มันสูงไม่ได้ ชีวิตใหม่ เอ้ย เร็วนะ มีคนเดี๋ยวดูรถต่างต่างต่างดิว่าใครมีมีเบนซ์ มีออดี้ มีรถพากัน สู้ไม่ได้ไหมเนี่ย ไปแล้ว ไปไป โอ้ย คันนี้มา เฮ้ยจะสู้จะสู้ต้องสู้ได้ ต้องแรงให้ได้นะแม้เบนซ์นำอยู่ เดี๋ยวใช่ตอนนี้ก็เริ่ม ถ้าทุกคนเจอบุกติ แต่ดีที่บุกติไม่ถึง จี ที ถ้าถึง จี ที เราคงอดแข่งไป โอ้ยไปแล้วไปแล้ว เบนซ์เบนซ์ใช่ไหมเบนซ์ใช่ไหมใช่นั่นแหละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ แล้วโอ้ยคันนั้นโอ้ยเบนซ์ไปแล้วเย้ เดี๋ยวจะแซงออดี้ให้ดูนะคะ โอ้ยแรงขึ้นเลยนะเนี่ย ตามแม่ตามอยู่ตามแม่ตามใช่ไหมใช่ไหม เห็นแล้วจ้า อันดับได้ที่สามแน่ ตามมาบุกกันนะคะ แล้ว แล้วมาไปแล้ว ออดี้โอ้ได้เลยเห็นแล้วนั่นไงโอ้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้ว ขึ้นแล้วเว้ย เรือดี ที่ที่สอง ไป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  ไป ไป ตามเขาไปไหนไม่ทันนะ เออ เดี๋ยวเขาก็ลุย ดี แล้วไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห แย่ และผมทำตามเขาทันปะเนี่ยเพราะผมได้กินทุเรียนอ่ะโอเค ผมมาพูดผมมาพูดถึงเรื่องรถหรือพูดถึงเรื่องทุเรียนกันเนี่ย เหม็นทุเรียนอะ ทุเรียนทุเรียน เขามาใกล้แล้วเขามาใกล้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้มาแล้ว มาใกล้ๆเลย แล้ว เขาอยู่ไปนู่นแล้วน่ะ อ่า ไปเลย และอีกหลายจุดเลย ผมเนี่ยตามไปตลอดไปตลอด สี่สอง โอ้ เอส บี บี เอส บี บี โนหนึ่ง